สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันนะ ในหัวข้อที่ว่า สำหรับคนโสดเลยนะคะก็มีนะ ในหัวข้อที่ว่าเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนโสดเนาะคุณจะมีใครเข้ามาไหมนะในเรื่องของความรัก ถ้าไม่มีแอนก็จะอ่านเรื่องอื่นที่มันขึ้นมาเลยนะคะนะ ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ วันนี้เริ่มจากอันนี้นะอันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามแล้วกองที่สี่เลือกตามตัวเลือกที่คุณชอบได้เลยนะคะ ชอบตัวเลือกไหนก็ให้เลือกอันนั้นเนาะแล้วก็ทำสมาธินึกถึงตัวเองนะ ว่าคนโสดแบบคุณเนี่ย เดือนตุลาคมเนี้ยจะมีใครเข้ามาไหมเนาะในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะก็คือกองนี้ โอเค เรามาเริ่มกัน เดี๋ยวแอนขอเก็บกองไพ่กองอื่นแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะ ไม่คุณก็คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลนะคะ มีราศีมีนนะ ราศีพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษ โอเค มีมีน พิจิก เมษสิงห์ธนู พฤษภนะคะ เมษนะ มีเลขสอง เลขสิบเอ็ด เลขสามสิบเจ็ด เลขสิบสี่ เลขสิบสามนะคะ เป็นวันเกิด <coughs> เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณชอบได้หมดเลยเนาะ โอเค มาดูกันนะคะว่าคนโสดนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองนี้นะ <laughs> จะมีใครเข้ามาไหมนะในเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีราศีมังกรขึ้นมาตรงนี้นะ อืม จริงๆ แอนมองว่าพลังงานของคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะ ถามว่าคุณแบบมีคนเข้ามาไหม คือจริงๆ แอนไม่เห็นว่ามีคนเข้ามานะ เห็นแค่ว่าตัวคุณเองอะ ค่อนข้าง ค่อนข้างมีเสน่ห์ อันที่หนึ่งนะคะ คือมีเสน่ห์มากเนาะ แต่ว่าตัวคุณน่ะอาจจะเพิ่งจบ เพิ่งเลิกลา หรือยังมีความทรงจำในเรื่องราวของคนในอดีตคนเก่าๆ หรือใครก็ตามที่คุณเคยไปอยู่ด้วยแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic อาจจะไปเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นรักสามเศร้า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างแบบเสพติดมากๆ แต่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคนคนนั้นมันมีการจบกันไป ประมาณนี้มันเป็นประมาณนี้เนาะ มันก็เลยเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะยังค่อนข้างคิดถึงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆกับคนเก่าๆที่คุณมีความเจ็บช้ำเสียใจมาอยู่นะคะ มันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามที่จะ move on กับชีวิตหรือพยายามที่จะหลุดพ้นจากห้วงความรู้สึกของคุณที่มีกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บมากๆแต่คุณปล่อยไม่ได้ เหมือนเหมือนเหมือนคุณพยายามที่จะ ตัดใจพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จของตัวเองแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ ทำได้เพราะพอคุณว่างปุ๊บคุณก็คิดถึงคนนี้แล้วพอคิดถึงมันก็มีในเรื่องราวที่มันเจ็บช้ำอยู่ตรงนั้นมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองแบบอยากที่จะหลุดพ้นนะคะจากพันธนาการตรงนี้เนาะที่ยังดึงคุณไว้อยู่นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้แต่บอกเลยว่าคุณมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้แล้วก็เป็นอะไรที่คุณจะค่อนข้างแบบมีคนมาชอบสนใจอยู่แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่ อาจจะพยายาม move on จากความเจ็บช้ำอันเก่าได้นะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า ตัวคุณน่ะมีเสน่ห์แต่ความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์น่ะมันเป็นอะไรที่คุณ move on อยู่นะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะอืมนะคะ เออจริงๆจริงๆในบางคนคือคุณอาจจะแบบ ไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party มาก่อนได้หรือมันเป็นความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงที่คุณรู้สึกแบบผูกพันมากๆรักมากๆรู้สึกดีมากๆแต่ว่า ความสัมพันธ์เนี่ย มันจบลงนะคะตรงนี้เนาะเออนะซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างเสียใจแหละสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะไพ่มันก็ขึ้นมาว่าเออมันมันเสียใจอยู่ลึกๆข้างในแต่ว่า พยายามที่จะตัดใจนะคะต้องบอกอย่างนี้แต่จริงๆคุณทั้งคู่อ่ะมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะคะเพราะไพ่ Devil มันขึ้นเนาะแล้วก็ไพ่ Soulmate ก็ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะมันมี soul connection กันอยู่ระหว่างคุณและเขาคนที่คุณยังผูกติดยึดติดอยู่ตรงนี้มันเลยทำให้ตัดใจยากลืมยากนะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะ จบไปละเดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับ คนโสดที่เลือก เอ่อกองที่สองนะคะก็คือกองนี้นะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาเนาะมีราศีพิจิกนะราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกุมนะคะแล้วก็ราศีกันนะมีเลขยี่สิบนะคะเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขยี่สิบสามเลขสิบแปดนะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยขออนุญาตดูความรักคนโสดนะของคนที่เลือกกองนี้นะคะว่า อืมตัวคุณเองเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหมจริงๆคุณมีคนเข้ามานะอาจจะเป็นคนในแวดวงสังคมเดียวกันกับคุณนะคะที่เข้ามาผ่านเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ตามตรงเนี้ยที่เขาอาจจะเข้ามาหาคุณเข้ามามอบ ความรู้สึกดีๆการช่วยเหลือการดูแลการ take care แล้วตัวเขาเองแบบ ค่อนข้างที่จะแสดงออกด้วยซ้ำว่าเออเขาเขาสนใจคุณเขาอยากดูแลคุณเขาอยากช่วยเหลือคุณแต่เป็นตัวคุณเองนะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะว่าอยากอยู่คนเดียวอยากทำอะไรคนเดียวโลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ตัวคุณเองค่ะถ้ามีคนเข้ามานะในเดือนนี้นะคะมันก็เป็นลักษณะที่คุณอาจจะมีอะไรแบบบางอย่างแสดงให้เห็นชัดเจนหรือว่ามีขอบเขตค่อนข้างชัดเจนว่าคุณไม่เอาคุณไม่อยากคุยคุณไม่อยากได้รับความช่วยเหลือคุณไม่ได้อยากจะรับโอกาสอะไรจากคนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาซึ่งคนที่เขาเข้ามาแอนมองว่าน่าจะเป็นคนที่เป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะเป็นคนในแวดวงสังคมเดียวกันกับคุณนั่นแหละเพราะว่าไพ่มันขึ้นคิงคิงเหรียญคือเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีฐานะ การงานที่ค่อนข้างมั่นคง เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของเขาเรียกว่าการลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งเขาจะเข้ามาในแนวของเรื่องการงานการเงินที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณตรงนี้นะคะนะเออแล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นคงมากๆแต่เป็นตัวคุณเองที่ปิดกั้น นะคะไม่อยากที่จะ พูดคุยหรืออะไรกับคนคนนี้นะที่เขาจะเข้ามานะคะมันเลยทำให้ตัวคุณเองก็จะยังโสดอยู่นะต่อให้กองนี้มีคนเข้ามาแต่คุณเลือกที่จะโสดเองนะคะนะอืมแล้วคุณก็ค่อนข้างแบบชัดเจนกับความโสดตรงนี้ของคุณมากๆว่าคุณไม่อยากมีใครนะคะนะอืมก็ให้ระวังคำพูดตัวเองนิดนึงนะว่าแบบเอออาจจะพูดตรงอะไรบางอย่างกับคนที่เขาเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เขาแบบเสียความรู้สึกได้นิดนึงเนาะเพราะไพ่มันขึ้นว่าเออคุณอาจจะมูดดี้นิดนึงแล้วก็อาจจะแบบพูดลงตรงๆแรงๆก็ได้ว่าไม่สนใจอย่ามายุ่งอะไรประมาณเนี้ยเออบางทีก็อาจจะแค่บอกกับเขาปกติก็ได้ว่าคุณยังไม่พร้อมอะไรแค่นี้ก็พอเนาะมันจะได้ดูซอฟต์ลงนิดนึงนะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะซึ่งจริงๆอ่ะไพ่ก็บอกนะว่ามันเป็นโอกาสของคุณนะในการเลือกนะคะแต่เป็นตัวคุณเองนะที่อาจจะไม่เลือกเนาะแล้วก็คนคนนี้ที่เข้ามาเองอ่ะจริงๆแอนมองว่ามันมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขาและแอนมองว่าในบางคนอ่ะตัวคุณเองอ่ะ อาจจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมีความไม่เปิดตัวเองนะคะให้กับคนอื่นค่อนข้างปิดกั้นตัวเองมากเกินไปเนาะซึ่งมันเป็นอะไรบางอย่างที่แอนมองว่าตัวคุณเองน่าจะอยู่ในมูดที่ค่อนข้างแบบเก็บตัวมากๆตรงนี้บางทีคุณอาจจะต้องเปิดตัวเองออกมานะคะเพราะมันมีโอกาสดีๆหรือคนดีๆที่เข้ามาแล้วก็ลองแบบเปิดใจดูนะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะโอเคจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนโสดที่เลือกกองที่สามนะว่า <coughs> เดือน ตุลาคมนี้นะคะจะมีแบบใครเข้ามาหาคุณไหมเนาะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะ มีราศีตุลนะคะราศีพฤษภตุลนะราศีมีน ราศีสิงห์นะคะแล้วก็ราศีเมถุนนะเอ่อมีเลขสิบเก้านะคะเลขสี่เลขยี่สิบสี่เลขสิบเจ็ดเลขสิบห้านะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยสำหรับคนโสดนะคะที่เลือกกองที่สี่เนาะไอ้กองที่สามเนาะ จะมีใครเข้ามาไหมว่าจริงๆมีคนเข้ามาหาคุณนะคนนี้อาจจะเป็นคนไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะเป็นคนที่แบบอยู่ในแบบพวกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เนาะเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ขี้เล่นมากๆนะสำหรับคนนี้แล้วก็มีออร่าในตัวเองนะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือเป็นลักษณะของคนที่มีชื่อเสียงใครๆก็รู้จักนะคนคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณนะแต่ว่าจริงๆคุณทั้งคู่อาจจะมีระยะทางระยะห่างเข้ามาได้นะคะในในด้านของความสัมพันธ์คนนี้อาจจะเป็นแบบคนที่อยู่คนละจังหวัดกับคุณอาจจะต้องเดินทางมาถึงจะได้เจอกันอะไรประมาณนี้แต่จะเป็นคนหนึ่งที่คุณจะรู้สึกถูกสเปคถูกใจมากๆกับคนคนนี้นะคะที่เขาเข้ามาบางคนอ่ะคือเขาเข้ามาหาคุณแล้วตั้งแต่เดือนสิงหานะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะเออแต่แอนมองว่ามันจะเป็นอะไรที่เดือนนี้เขาอาจจะ take action หรือแสดงบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าเออเขาชอบเขาสนใจนะคะนะแล้วเขาจะเป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่ อาจจะมีนิสัยเด็กๆนิดนึงหรือขี้เล่นขี้แกล้งได้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องงานแอนต้องบอกเลยว่าคนนี้จะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างทำงานเก่ง มีความฉลาดนะคะ มีไหวพริบบ้างงานนะ อืม แล้วถ้าเกิดว่าเขาชอบสนใจคุณ เขาจะมีเป้าหมายในการที่แบบจะเข้าหาพุ่งหา หรือว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม สำหรับคนที่เลือกกองนี้โห ซึ่งไพ่แบบ โอ้ my god คือคุณน่าจะได้เจอกับใครสักคนนึงที่เป็นคนแบบเก่งมากๆ แล้วก็ค่อนข้างมองอะไรออกได้หลายอย่าง แล้วคนนี้เป็นคนนึงที่แอนมองว่าเขาค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้าเขาเข้ามานะคะ แอนรู้สึกว่าคนนี้เขารู้สึกว่าตัวคุณเองอะ ได้เจอกับได้เจอกันแล้ว มันมีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกัน มันรู้สึกมันเข้ากัน แล้วเหมือนคุณอาจจะเป็นคนนึงที่ไปไขประตูหัวใจเขาได้ เออ หรือเขาอาจจะเป็นคนนึงที่มาไขประประตูหัวใจของคุณได้ แล้วมันสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงได้ด้วยนะคะ สำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะ ยินดีด้วยนะคะ มีคนเข้ามาแน่นอนนะ เออ แต่อาจจะเป็นคนไกลหน่อย อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด หรืออะไรประมาณนี้ได้เนาะ ต่อ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบได้เดินทางไปเรื่อง เรื่องงานไปประชุมสัมมนาหรืออะไรก็ได้พรุ่งนี้นะ เราก็ทำให้ได้เจอกันได้พูดคุยคอนแทคกันนะคะ ตรงนี้นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้ โอเค เราไปต่อกันสำหรับคนโสดที่เลือกกองสุดท้ายนะคะว่า ซึบ เดือนนี้นะคะจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมเนาะ มีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ราศีมีนนะ ราศีเมษนะคะ ราศีกรกฎนะ แล้วก็ราศีกุม มีเลขสี่สิบ เลขสิบ เลขห้า เลขสิบหก แล้วก็เลขเก้านะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย ขออนุญาตดูนะ คนโสดที่เลือกกองที่ สี่นะคะว่า เดือนตุลาคมนี้จะมีใครเข้ามาหาคุณไหมเนาะ สำหรับคนโสดที่เลือกกองที่สี่ เก้าถ้วย ไม้ไม้ แล้วก็คิงดาบ มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาพูด เข้ามาคุยกับคุณเนาะ คนนี้อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการหย่าร้างมาได้เนาะ อืม นะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แอนมองว่าค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ทำงานเก่ง ทำอะไรได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะนะ สำหรับคนคนนี้ที่เขาเข้ามาเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่จริงจังซีเรียสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะอืม ถ้าเขาเข้ามา แต่จริงๆ แอนมองว่าเป็นตัวคุณเองนะ ที่อาจจะชิลๆกับคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเข้ามา คือเขาจะค่อนข้างแบบดูจริงจังกับคุณมาก เข้ามาแบบชัดเจน อยากแบบในการคุยอาจจะไม่ได้โรแมนติกมากนะคะ เพราะคนนี้เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นคนที่ใช้ความคิดตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์ แต่ถ้าคุณได้คุยกับเขาลึกๆแล้ว เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความน่ารักซื่อสัตย์นะคะ มากๆอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเขาอาจจะเข้ามาหาคุณผ่านหน้าที่การงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนนะคะ ที่ทำให้แบบได้เจอกัน ซึ่งตัวคุณเองอะจะค่อนข้างสบายๆกับคนคนนี้ คือคุณจะคุยแล้วก็คุณจะค่อนข้าง flirt เขาด้วย หมายความว่าแบบคุณอาจจะค่อนข้างแบบโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วทำ ทำอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้ว่าแบบ เออ ถ้าทำแบบนี้แล้วคนคนนี้น่าจะชอบอะไรประมาณเนี้ย อืม ได้ แต่สำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ได้จริงจังกับเขา แต่เขาค่อนข้างจริงจังกับคุณนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะ <laughs> เออถ้าคุณแบบไม่ได้คิดจะแบบจริงจังอะไรกับเขามาก ก็อาจจะแสดงออกไปก่อนเลยว่าเออเป็นแค่เพื่อนนะ อะไรคุยกันแค่เรื่องงานนะ ยังไม่ได้แบบคิดไปมากกว่านั้น เพราะคนนี้จะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณแสดงออกให้รู้ว่าเออว่าคุณก็สนใจเขาคุยกับเขาเขาจะซีเรียสมากๆนะคะ ในเรื่องของ relationship นะสำหรับคนคนนี้นะคะที่คุณจะได้เจอเนาะซึ่งคนคนนี้เนี่ยแอนมองว่าถ้าคุณได้เจอกันแล้ว ตัวเขาเองจะค่อนข้างมีความชอบหลงใหลหรือมีความเสพติดคุณอยากเจออยากคุยอยากพูด ถ้าไม่ได้เจอกันมันจะเป็นลักษณะที่เขาจะค่อนข้างคิดถึงคุณ อยากจะเจอแล้วเจออีกอะไรประมาณนี้ได้นะคะ และแอนมองว่ามีโอกาสนะที่คุณทั้งคู่ถ้าได้เจอกันแล้วอ่ะก็มีโอกาสในบางคนที่คุณอาจจะได้เดินทาง ไปพักผ่อนไปกินไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นด้วยกันได้นะคะ หรือมีเวลาดีๆด้วยกันเนาะได้นะคะ เพราะมันมีไพ่ไนท์ไม้มันเป็นไพ่ของการเดินทางที่คุณอาจจะได้เดินทางไปกินข้าวไปดินเนอร์ไป drink ไปอะไรพวกเนี้ยด้วยกันได้นะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้นะคะอืมก็มีโอกาสนะที่แบบ จะมีคนเข้ามานะคะนะก็จบไปแล้วเนาะทั้งสี่กอง อาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกองที่หนึ่งนะที่อาจจะแบบพูดงงๆนิดๆหน่อยๆได้นะคะ เพราะว่า คือพลังงานไพ่มันมันมันค่อนข้างแบบปะทุนิดนึงก็โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนใครที่ดูดวงส่วนตัวไว้แอนกำลังไล่ตอบให้นะคะ ก็ขอคนที่รอได้ไม่รีบนะคะ เพราะว่าบางทีแบบงานเยอะงานยุ่งมาก แล้วก็พอกลับถึงบ้านมันก็แบบดึกมากแล้ว บางทีก็ ไม่แบบมันเหนื่อยอะค่ะ พอพอจะมาไล่ดูเหมือนพลังงานมันไม่ได้เนาะก็ไม่อยากแบบดูแบบเหมือนเขาเรียกว่าไงอะไม่ได้ไม่อยากดูให้แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนเรารู้อะว่ามันไม่ไหวนะคะ ก็แบบต้องพักผ่อนก่อนอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แบบทักมานานมากแล้วแบบยังไม่ได้ตอบเลยยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมันนานมากแบบไม่ไหวจริง ๆ ดูกับแม่หมอท่านอื่นได้เลยนะคะ ที่แบบตอบเร็วมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งใครที่แบบดูกับแอนยังไงต้อง รบกวนอย่าเพิ่งโอนเงินเข้ามานะคะ ก็คือส่งข้อความหรือว่าส่งคำถามมาก่อนได้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอนกำลังจะหยุดแล้วแหละ อีกวันสองวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงเย็นเดี๋ยวแอนจะเริ่มมาไล่ตอบคำถามให้แล้วนะคะสำหรับใครที่ส่งมาเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย